สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครู Siriphon Singkham อีกเช่นเคยค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง วันนี้ก็วันพุธที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะนักเรียน เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราเรียนกันในเรื่องเศษส่วนของจำนวนนับไปนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้ฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนเนี่ยได้ทำต่อกันอีก สี่ ข้อ ส่วนมากนักเรียนก็ส่งแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วก็ทำถูกกันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่านักเรียนส่วนมากเนี่ยมีความเข้าใจแล้วนะคะ ในเรื่องของเศษส่วนของจำนวนนับ และวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาขึ้นในเรื่องของการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนค่ะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะของการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนกันนะคะนักเรียน โจทย์ก็คือ พิจารณานะคะสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้าอ่าเดี๋ยวเรามาพิจารณาจากรูปภาพกันก่อนนะคะนักเรียน เห็นรูปภาพหรือยังคะนักเรียน ซึ่งรูปภาพรูปนี้ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะนักเรียน ถูกแบ่งออกเป็นเก้าส่วนนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งเก้าส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะ ระบายสีนะคะ ระบายสีให้อยู่ในรูปของเศษสองส่วนเก้านะคะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยเขาให้เราพิจารณาสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้าใช่ไหมคะ ซึ่งรูปภาพรูปนี้เนี่ยถูกแบ่งออกเป็นเก้าส่วนแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาทำให้อยู่ในรูปของเศษสองส่วนเก้ากันนะคะ ซึ่งก็จะได้แบบนี้ค่ะนักเรียน ก็จะ ได้เศษสองส่วนเก้าเนี่ยทั้งหมดกี่กี่ครั้งคะสามครั้งนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าจำนวนนับสามนะคะ คูณด้วยเศษสองส่วนเก้าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูก็เลยมาทำรูปภาพที่เป็นเก้าส่วนเนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษสองส่วนเก้าเนี่ยสามครั้งนะคะ ก็จะได้นักเรียนเห็นไหมคะ สีชมพูนะคะ ถูกระบายสีไปสองส่วนนะคะ ก็จะเขียนในรูปของเศษส่วนได้ว่าเศษสองส่วนเก้าและสีส้มนะคะ สีส้มก็ถูกระบายสีไปสองส่วน เขียนในรูปของเศษส่วนได้เศษสองส่วนเก้าสีเหลืองนะคะ ก็ถูกระบายสีไปสองส่วน ก็เขียนในรูปของเศษส่วนได้เศษสองส่วนเก้าเช่นกันนะคะ ทีนี้ เรามาดูนะคะว่า สาม คูณด้วยเศษสองส่วนเก้าถ้าจากรูปภาพนะคะนักเรียนสามารถตอบคุณครูได้เลยไหมคะว่ามันตอบได้เท่าไหร่ ถ้านักเรียนดูจากรูปภาพนะคะซึ่งรูปภาพรูปนี้เนี่ยก็ ถูกระบายสีไปทั้งหมดหกส่วนใช่ไหมคะนักเรียน ก็จะได้คำตอบเป็นเศษหกส่วนเก้านะคะ ทำไมถึงได้คำตอบเป็นส่วนเศษหกส่วนเก้าก็ ถ้าเราสังเกตจากรูปภาพใช่ไหมคะ เราก็สามารถนับจำนวนส่วนที่ถูกระบายสีไปได้เลยใช่ไหมคะนักเรียน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะว่าถูกระบายสีเนี่ยไปทั้งหมดหกส่วนด้วยกันนะคะก็เลยได้คำตอบเป็นเศษหกส่วนเก้านะคะหรือ พูดง่ายๆก็คืออย่างไรคะนักเรียนก็คือนำเศษสองส่วนเก้านะคะนำเศษสองส่วนเก้าตรงเนี้ยมาทำอะไรกันคะนักเรียนเศษสองส่วนเก้าทั้งสามจำนวนนะคะจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองและจำนวนที่สามมาทำอย่างไรกันคะนำมาบวกกันนั่นเองนะคะ เศษสองส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนเก้าก็จะได้เท่ากับเศษหกส่วนเก้านั่นเอง อันนี้เราพิจารณาจากรูปภาพรูปนี้กันอยู่นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูต่อค่ะนักเรียน ซึ่งเราก็จะพิจารณาจากรูปภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะนักเรียนจากรูปนะคะจากรูปเราก็จะเขียนได้ว่าเท่าไหร่คะเศษสองส่วนเก้านะคะบวกเศษสองส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนเก้า ถูกต้องไหมคะนักเรียนก็จะได้เท่ากับ อ่าก็จะเข้าสู่การบวกเศษส่วนใช่ไหมคะนักเรียนซึ่งการบวกเศษส่วนเนี่ยเราก็ทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าตัวส่วนมันเท่ากันใช่ไหมคะเราสามารถนำตัวเศษนั้นมาบวกกันได้เลยใช่ไหมคะนักเรียนและตัวส่วนคงเดิมนั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากรูปนะคะก็จะได้ว่าเศษสองส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนเก้าได้เท่ากับสองบวกสองบวกสองส่วนด้วยเก้านั่นเองใช่ไหมคะเพราะว่าตัวส่วนคงเดิมนะคะนักเรียน เราก็สามารถเขียนในรูปของการคูณได้เป็นสามนะคะคูณด้วยเศษสองส่วนเก้า ทำไมนะคะทำไมถึง จำนวนนับนะคะตรงนี้ถึงเขียนได้เป็นสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้า ก็คือ อย่างไรคะก็คือเศษสองส่วนเก้าเนี่ยมันมาบวกกันกี่ครั้งคะนักเรียนบวกกันสามครั้งใช่ไหมคะจึงสามารถนำมาเขียนในรูปของการคูณได้เป็นสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้านั่นเอง อ่าและมันมีวิธีการคูณอย่างไรคะ ก็คือ เราสามารถนำจำนวนนับนะคะมาคูณกับตัวเศษได้เลยและตัวส่วนคงเดิมนะคะนักเรียนก็จะเขียนได้ว่าสามคูณด้วยสองนะคะส่วนด้วยเก้านั่นเอง อ่าเราก็มาหาผลคูณกันค่ะนักเรียนสามคูณสองเท่ากับเท่าไหร่คะ สามคูณสองก็เท่ากับหกตัวส่วนคงเดิมนะคะนักเรียนก็เลยได้เศษหกส่วนเก้า นะคะ ดังนั้นสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้าเท่ากับเศษหกส่วนเก้าตอบได้เลยไหมคะนักเรียนตอบได้เลยไหมอย่าเพิ่งตอบเลยนะคะเราจะต้องมาเช็คก่อนว่าเศษหกส่วนเก้าเนี่ยสามารถทำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่นะคะมีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งแล้วมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวหรือ มาหารหกและเก้าลงตัวมีไหมคะนักเรียนมีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งแล้วมาหารหกและเก้าลงตัวมีไหมคะ ถ้าไม่มีก็สามารถตอบได้เลยค่ะนักเรียนอย่าลืมตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะคะสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้าก็จะได้คำตอบเป็นเศษหกส่วนเก้านั่นเองค่ะนักเรียน อ่าไปดูกันต่อค่ะนักเรียน นักเรียนคะเราลองมาพิจารณารูปนี้นะคะก็คือรูปเดิมที่ เมื่อสักครู่นี้นะคะนักเรียนเราจะมาพิจารณารูปนี้นะคะเป็น เส้นจำนวนแสดงผลการคูณนะคะของสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้านั่นเองนะคะนักเรียนอ่าทีนี้เราลองมาพิจารณาเส้นจำนวนแสดงผลการคูณของสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้านะคะนักเรียนเห็นกราฟไหมคะซึ่งกราฟเนี่ยก็ เป็นกราฟนะคะที่แสดง เศษศูนย์ส่วนเก้านะคะไปถึงเศษเก้าส่วนเก้าเลยใช่ไหมคะนักเรียนก็จะมีเศษศูนย์ส่วนเก้าเศษหนึ่งส่วนเก้าเศษสองส่วนเก้าเศษสามส่วนเก้าเศษสี่ส่วนเก้าเศษห้าส่วนเก้าเศษหกส่วนเก้าเศษเจ็ดส่วนเก้าเศษแปดส่วนเก้าและเศษเก้าส่วนเก้านะคะนักเรียนซึ่ง เราจะลองมา ทำให้นักเรียนเห็นว่า เมื่อแสดงเป็นกราฟเนี่ยจะได้คำตอบนะคะเท่ากันกับแบบเมื่อสักครู่ที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูหรือไม่นะคะนักเรียนซึ่งสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้าเนี่ย คุณครูก็บอกแล้วว่ามันก็คือเศษสองส่วนเก้าทำไมคะ มา บวกกันทั้งหมดสามครั้งใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะเราลองมาดูจากกราฟเส้นนี้กันนะคะว่าถ้า เราทำเป็น เศษสองส่วนเก้าเนี่ยบวกกันนะคะสามครั้งก็จะได้ แบบนี้ค่ะเศษสองส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนเก้าบวกเศษสองส่วนเก้า สามครั้งใช่ไหมคะนักเรียนซึ่งกราฟเนี่ยก็จะได้คำตอบอยู่ที่เศษหกส่วนเก้าใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นจากเส้นจำนวนนะคะนักเรียนจะได้ว่าสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้าเนี่ยเท่ากับเศษหกส่วนเก้านั่นเองนะคะนักเรียนซึ่งคุณครูยกตัวอย่างนี้ให้นักเรียนดูเนี่ยเพื่ออะไรคะเพื่อที่อยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นภาพมากขึ้นว่าไม่ว่าเราจะใช้เป็นการ การนำเศษสองส่วนเก้าเนี่ยมาบวกกันสามครั้งนะคะหรือเราจะนำตัวจำนวนนับนะคะมาคูณกับตัวเศษนะคะหรือจะแสดงเป็นกราฟแบบนี้นะคะคำตอบเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับเศษหกส่วนเก้าเท่ากันนั่นเองนะคะนักเรียนไม่ต้องงงนะคะอันนี้จะเป็นกราฟแสดง แสดงจำนวนนะคะเป็นเส้นจำนวนแสดงให้นักเรียนได้เห็นนั่นเองว่าไม่ว่าจะทำวิธีไหนนะคะคำตอบมันก็จะได้เท่ากันเองก็อย่าลืมตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะนักเรียนสามคูณด้วยเศษสองส่วนเก้าเนี่ยเท่ากับเศษหกส่วนเก้า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะนักเรียน เรามาพิจารณาโจทย์ข้อนี้กันค่ะนักเรียนโจทย์ก็คือพิจารณาเศษสามส่วนสี่คูณด้วยสิบสองนะคะก็จะเขียนได้ว่า สามส่วนในสี่ส่วนของสิบสองหรือเศษสามส่วนสี่ของสิบสองหรือเศษสามส่วนสี่คูณด้วยสิบสองนะคะคุณครูจะบอกอย่างนี้ค่ะนักเรียนซึ่งคำว่าของตรงนี้นะคะคำว่าของตรงนี้มันก็คือการอะไรคะนักเรียนการคูณนั่นเองค่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่าเขาบอกว่าหรือเศษสามส่วนสี่ของสิบสอง หรือเศษสามส่วนสี่คูณด้วยสิบสองเพราะฉะนั้นนักเรียนจำไว้ได้เลยนะคะว่าถ้ามีคำว่าของนะคะของตรงนี้มันก็คือการคูณนั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาพิจารณาจากรูปภาพกันก่อนนะคะจะเป็นรูปดาวนะคะนักเรียนมีดาวทั้งหมดกี่ดวงคะ สิบสองดวงนั่นเองนะคะนักเรียนสิบสองดวงตรงนี้ก็มาจากโจทย์คำว่าของสิบสองนั่นเองนะคะนักเรียนก็คือมีดาวอยู่ทั้งหมดเนี่ยสิบสองดวงแล้วเขาบอกอย่างไรคะเขาบอกว่าเศษสามส่วนสี่ใช่ไหมคะนักเรียนส่วนเป็นเลขสี่นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องอาจจะต้องแบ่งส่วนออกเป็นกี่ส่วนคะนักเรียน แบ่งดาวออกเป็นกี่ส่วนคะออกเป็นสี่ส่วนใช่ไหมคะและอะไรคะและตัวเศษสามตรงนี้นะคะก็คือเป็นส่วนที่จะต้องระบายสีลงไปใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะเรามาดูกันค่ะนักเรียนแบ่งกลุ่มดาวออกเป็นสี่ส่วนหรือสี่กลุ่มนะคะและจะต้องระบายสีไปสามกลุ่มนะคะหรือสามส่วนนะคะก็จะได้เห็นไหมคะเศษสามส่วนสี่คูณด้วยสิบสองนะคะส่วนด้วยหนึ่ง เนาะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เราได้อะไรคะแบ่งดาวออกเป็นสี่กลุ่มใช่ไหมคะ และตัวเศษสามนั่นก็คือส่วนที่เราระบายสีลงไปใช่ไหมคะนักเรียน คูณด้วยสิบสองนะคะก็คือคูณด้วยจำนวนทั้งหมดนั่นเองก็จะได้ว่า จะได้ว่าเศษสามส่วนสี่คูณสิบสองเท่ากับเศษสามส่วนสี่คูณด้วย เศษสิบสองส่วนหนึ่ง หรือเท่ากับนะคะสามคูณด้วยสิบสองส่วนสี่นั่นเอง ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนสามคูณด้วยสิบสองเท่ากับสามสิบหกส่วนสี่ ตอบได้เลยไหมคะนักเรียนสามสิบหกส่วนสี่ ยังใช่ไหมคะเราจะต้องมาดูก่อนว่ามีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะแล้วมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวมีเลขอะไรที่มากกว่าหนึ่งแล้วมาหารสามสิบหกและสี่ลงตัวมีไหมคะนักเรียนมีเนาะก็คือเลขสี่นั่นเองนะคะคุณครูก็จะนำเลขสี่นะคะมาตัดได้เลยนะคะก็จะได้ สี่ เก้า สามสิบหก สี่ หนึ่ง สี่นั่นเองก็จะได้เท่าไหร่คะนักเรียนเศษเก้าอ่ะเศษเก้าส่วนหนึ่งมันก็คือ เท่าไหร่คะเก้านั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะนักเรียนข้อนี้ เศษสามส่วนสี่คูณด้วยสิบสองเนี่ยก็จะได้เท่ากับเก้า อ่าดังนั้น ดังนั้นเศษสามส่วนสี่คูณด้วยสิบสองก็จะได้เท่ากับ เก้านะคะนักเรียน มาดู ตัวหารนะคะตัวส่วนหารด้วยจำนวนนับลงตัว จะได้ นักเรียนก็จริงๆแล้วเราสามารถตัดได้นะคะนักเรียนตัดได้นั่นก็คือ เราสามารถนำเลขสี่เนี่ยหรือสี่มาตัด ตัวอะไรคะ ตัวส่วนและจำนวนนับลงตัวใช่ไหมคะนักเรียนสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สามสิบสอง ก็จะสามารถนำตัวเศษเนี่ยมาคูณกับจำนวนนับตัวนี้ได้สามคูณสามก็เท่ากับเก้านะคะตัวส่วนคงเดิมก็คือหนึ่งใช่ไหมคะมันก็คือเท่ากับเก้านั่นเอง พอเข้าใจไหมคะนักเรียน อย่าลืมตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะก็จะได้คำตอบเป็น เก้านะคะตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะนักเรียน อ่าเมื่อเราดูตัวอย่างแล้วเนี่ยเราลองไปสรุปกันค่ะนักเรียน ก็จะสรุปได้ว่าการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะนักเรียนสามารถทำได้โดยนำจำนวนนับนะคะมาคูณกับตัวเศษ โดยตัวส่วนยังคงเดิมนะคะผลคูณที่ได้นะคะนักเรียนควรเขียนเป็นรูปอย่างง่ายซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคละหรือจำนวนนับนั่นเอง อ่าพอเข้าใจไหมคะนักเรียนถ้านักเรียนนะคะฟังคุณครูอธิบายแล้วยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะนักเรียนในเรื่องของการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะที่อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะคะนักเรียนนักเรียนเนี่ยสามารถดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้นะคะในหนังสือนะคะหน้าที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะคะนักเรียนอ่าก็ ไม่ยากค่ะนักเรียนการคูณจำนวนนับกับเศษส่วน สามารถทำได้โดยการนำจำนวนนับมาคูณกับตัวเศษโดยที่ตัวส่วนยังคงเดิมนะคะและ เวลาเราตอบนะคะหรือผลคูณที่จะได้ก็ควรเขียนในรูปอย่างง่ายค่ะนักเรียนซึ่งอาจอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคละหรือจำนวนนับนั่นเองนะคะนักเรียนอ่า เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะนักเรียน ซึ่งแบบฝึกหัดวันนี้นะคะก็อยู่ในเล่มแบบฝึกหัดแตงโมนะคะเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ ในหน้าที่สามสิบเอ็ดเนี่ยมีแบบฝึกหัดอยู่ทั้งหมดแปดข้อด้วยกันให้นักเรียนลงมือทำนะคะและส่งการบ้านด้วยนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะถ้า ยังไม่เข้าใจสามารถดูตัวอย่างเพิ่มเติมในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนในหนังสือเรียนหน้าที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะคะ นักเรียน แปด ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมทำแล้วก็ส่งการบ้านด้วยนะคะ นักเรียน สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน